นี่คือ คลื่นเสียงอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อการรับฟังก่อนนอน และดึงดูดความโชคดีทางด้านความรัก ในขณะหลับ ความรักของคุณจะสมบูรณ์ หากฟังคลิปนี้ก่อนนอนทุกคืน จะได้ผลดีมาก หากคุณใช้หูฟัง และรับฟังคลิปเสียงนี้ติดต่อกันอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วันเป็นต้นไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังโปรแกรมจิตอยู่นี้ จะค่อยๆ ปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณอย่างน่าอัศจรรย์ กรุณาอย่าฟังคลิปเสียงนี้ขณะขับรถหรือขณะใช้เครื่องจักร ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อชีวิต คลิปเสียงนี้มีพลังสูงมาก โปรดรับฟังด้วยจิตใจที่ผ่อนคลาย และเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาต่อตัวเอง และเพื่อนมนุษย์ทุกๆคน เพราะจะทำให้คลื่นเสียงนี้มีพลังมากขึ้น และมากขึ้น หากคุณนอนฟังแล้วรู้สึกง่วง ก็อนุญาตให้ร่างกายของคุณ ได้พักผ่อนให้เต็มที่ แล้วหลับไปได้เลย เพราะถึงแม้ว่าคุณจะหลับ จิตใต้สำนึกของคุณ จะยังคงได้ยินเสียงนี้ อยู่ตลอดเวลา จิตใต้สำนึกของคุณ ทำงานอยู่ตลอดเวลา เมื่อคุณพร้อมแล้ว ให้คุณนั่ง หรือนอนในท่าที่สบายที่สุด ที่คุณสามารถผ่อนคลายร่างกายของคุณ ได้ในระดับลึก เมื่อคุณรู้สึกสบาย ให้คุณค่อยๆ หลับตาลงอย่างช้าๆ แต่เมื่อคุณลืมตาขึ้นในตอนเช้า ให้คุณรู้สึกดีและมีพลัง เป็นคนที่ดึงดูดความโชคดีทางด้านความรัก อย่างน่าอัศจรรย์ คุณสามารถที่จะเอาเสียงศักดิ์สิทธิ์นี้ไปเป็นเสียงของคุณ หรือคุณจะนอนฟังเฉยๆ แล้วให้เสียงนี้เข้าไปชโลม เข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณก็ได้ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายสบาย หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายสบาย หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆผ่อนคลายสบาย ต่อแต่นี้เป็นต้นไป ฉันขอปลดปล่อยอดีตที่เคยเจ็บปวด แล้วเปิดใจรับสิ่งดีๆ คนดีๆ เข้ามาแทนที่ในชีวิต ฉันปลดปล่อยอดีตที่เคยเจ็บปวด แล้วอยู่กับปัจจุบันที่มีความสุข และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างยอดเยี่ยม ฉันปลดปล่อยอดีตที่ไม่ดี แล้วอยู่กับปัจจุบันที่มีความสุข และสมบูรณ์ในรูปแบบที่ฉันต้องการ ฉันให้อภัยคนที่เคยทำให้ฉันเจ็บปวด แล้วเปิดโอกาสให้คนที่ดีกว่า ได้เข้ามาในชีวิต ฉันให้อภัยเขา และอวยพรให้เขาโชคดีมีอิสระ และตัวฉันก็โชคดีมีอิสระด้วยเช่นกัน จักรวาลกำลังผลักคนที่ไม่ดี ได้ออกไปจากชีวิตของฉัน แล้วดึงดูดคนที่ดีที่สุด เข้ามาแทนที่ ฉันปลดปล่อยความโกรธแค้น และความผิดหวัง ให้ออกไปจากชีวิตของฉัน เพื่อความสุขของตัวฉันเอง ฉันรู้ว่าการให้อภัย ไม่ใช่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อตัวฉันเอง จะได้มีอิสระในชีวิต ฉันให้อภัยทุกคน ที่เคยทำให้ฉันเจ็บปวดและผิดหวัง ฉันมีอิสระจากคนพวกนั้นอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้นะคะให้คุณ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายสบาย ตอนนี้นะคะ ดิฉันกำลังส่งพลังงาน แห่งความรักที่สมบูรณ์ ไปให้คุณ ให้คุณเปิดใจรับพลังความรักนี้ เข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ พลังความรักที่สมบูรณ์นี้ จะค่อยๆ ชโลมเข้าไปในชีวิตของคุณอย่างน่าอัศจรรย์ ให้คุณพูดตามในใจ หรือจะให้พลังของเสียงศักดิ์สิทธิ์นี้ ชโลมเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณโดยอัตโนมัติก็ได้ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ผ่อนคลาย สบาย คุณรู้สึกสบายตั้งแต่หัวจรดเท้า ผ่อนคลาย สบาย ต่อแต่นี้เป็นต้นไป ชีวิตของฉันจะดีขึ้น และดีขึ้น ในทุกๆวิถีทาง ฉันเปิดรับความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านของชีวิต รวมถึงในด้านความรักด้วยเช่นกัน ในโลกนี้มีคนที่ดีๆอยู่มากมาย และมีมากพอที่ฉันจะได้รู้จัก จักรวาลเปิดโอกาสให้ฉันได้พบคนที่ดีๆ และเปิดโอกาสให้คนที่ดีๆ ได้เข้ามาในชีวิตของฉันอย่างง่ายดายและมากมาย ฉันมีแต่คนดีๆอยู่รอบด้าน เขาเหล่านั้นส่งพลังที่ดีที่สุดมาให้ฉัน และฉันก็ส่งพลังที่ดีที่สุดให้กับพวกเขาด้วยเช่นกัน ฉันพบเจอแต่คนที่ดีๆ และให้เกียรติซึ่งกันและกัน เหมือนกับฉัน ฉันมีความสุขสมบูรณ์อยู่ในตัวเอง เป็นพื้นฐานสำคัญอยู่แล้ว ฉันเป็นคนโชคดีในด้านความรัก และความสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ทุกๆคน ฉันมีพลังบวกอยู่ในตัวเอง และฉันก็แผ่พลังนี้ไปยังจักรวาล จักรวาลจึงส่งคนที่ดีที่สุด เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกปลอดภัยในสิ่งแวดล้อมรอบตัว เพราะรอบตัวฉันก็มีแต่คนที่ดีๆทั้งนั้นเลย ฉันรู้สึกมั่นคงมั่งคั่งในความดีของฉัน และฉันก็แผ่ความดีนี้ไปยังผู้คนรอบๆตัวฉัน จักรวาลกำลังทำงานเพื่อฉันอย่างสมบูรณ์ ฉันถูกห้อมล้อมไปด้วยพลังงานที่ดีๆ และคนดีๆ มีความรักให้กันอย่างอบอุ่น ฉันรู้สึกขอบคุณสิ่งดีๆมากมาย ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรักตัวฉันเอง และเข้าใจตัวเองมากขึ้นและมากขึ้น ในทุกๆวัน ฉันพร้อมที่จะอยู่ในฐานะของคนที่มีความโชคดี ในด้านความรัก ฉันถูกห้อมล้อมไปด้วยความรักและความอบอุ่น ฉันถูกรักมาตั้งแต่เกิดแล้ว และฉันก็จะรักตัวเองต่อต่อไป ฉันรู้สึกขอบคุณคนที่ดีๆ ที่ได้เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันคู่ควรกับความรักที่อบอุ่น เพราะฉันเป็นคนที่รัก และให้เกียรติตัวเองเป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้ว หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายสบาย ฉันรู้และเข้าใจอย่างสุดซึ้งว่า เมื่อฉันมีความรักที่อบอุ่นและสมบูรณ์แล้ว การงานและการเงินจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายสบาย ให้คุณดึงเอาความรักที่สมบูรณ์ เข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการ จิตใต้สำนึกของคุณจะนำเอามันออกมาให้คุณได้ใช้ โดยอัตโนมัติ ฉันคู่ควรกับการมีอิสรภาพทางด้านการเงิน และความมั่นคงมั่งคั่ง ฉันเชื่อว่าฉันคู่ควร กับความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรือง ที่เต็มไปด้วยความรัก และความอบอุ่น ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับคนที่ดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกมีความสุข เหลือเฟือ และอยากแบ่งปันให้กับผู้อื่นต่อต่อไป ฉันดึงดูดความมั่นคงมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรือง ได้อย่างง่ายดาย และสบายสบาย ฉันดึงดูดความรัก ที่เป็นรักแท้ เข้ามาในชีวิตของฉัน เพราะฉันคู่ควร และเป็นที่รัก ฉันมีความรักที่อบอุ่น และการงานการเงินของฉันก็เพิ่มขึ้น อย่างน่าอัศจรรย์ ฉันพร้อมที่จะอยู่ในฐานะคนร่ำรวย มั่นคง มั่งคั่ง และมีความรักที่สมบูรณ์ เงินหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างง่ายดาย ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคงมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรือง เข้ามาในชีวิตของฉัน อย่างน่าอัศจรรย์ ความคิดเชิงบวกของฉัน สามารถดึงดูดรักแท้ เข้ามาในชีวิตของฉัน ได้อย่างง่ายดาย ฉันรักและเข้าใจตัวเองมากขึ้น ในทุกๆวัน ซึ่งมันทำให้ฉันสามารถ เข้าใจผู้อื่น ได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน ฉันถูกห้อมล้อมไปด้วยโอกาส ได้พบเจอแต่คนที่ดีๆ ที่มีพลังบวกเหมือนๆกัน ความรักและความอบอุ่น เป็นสิ่งที่ฉันคู่ควร แล้วฉัน ก็ได้มันมาแล้ว ความคิดและการกระทำของฉัน มันสอดคล้องกับการดึงดูดความรักที่สมบูรณ์ เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันมีพลังบวกอยู่ภายในจิตใจของฉัน และฉันก็แผ่พลังบวกนี้ไปยังจักรวาล จักรวาลจะรับรู้ แล้วนำสิ่งดีๆ มามอบให้ฉัน อย่างสมบูรณ์ ฉันพร้อมที่จะอยู่ในฐานะของคนที่มีความโชคดี ในด้านความรัก ฉันถูกห้อมล้อมไปด้วยความรักและความอบอุ่น ฉันรู้สึกขอบคุณคนที่ดีๆที่ได้เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันคู่ควรกับความรักที่อบอุ่น เพราะฉันเป็นคนที่รัก และให้เกียรติตัวเองเป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้ว หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆผ่อนคลายสบาย ฉันรู้และเข้าใจอย่างสุดซึ้งว่า เมื่อฉันมีความรักที่อบอุ่นและสมบูรณ์แล้ว การงานและการเงินจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆผ่อนคลายสบาย ให้คุณดึงเอาความรักที่สมบูรณ์ เข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการ จิตใต้สำนึกของคุณจะนำเอามันออกมาให้คุณได้ใช้โดยอัตโนมัติ ฉันคู่ควรกับการมีอิสรภาพทางด้านการเงิน และความมั่นคงมั่งคั่ง ฉันเชื่อว่าฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรือง ที่เต็มไปด้วยความรัก และความอบอุ่น ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับคนที่ดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันรู้สึกมีความสุข เหลือเฟือ และอยากแบ่งปันให้กับผู้อื่นต่อต่อไป ฉันดึงดูดความมั่นคงมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรือง ได้อย่างง่ายดาย และสบายสบาย ฉันดึงดูดความรัก ที่เป็นรักแท้ เข้ามาในชีวิตของฉัน เพราะฉันคู่ควร และเป็นที่รัก ฉันมีความรักที่อบอุ่น และการงานการเงินของฉันก็เพิ่มขึ้น อย่างน่าอัศจรรย์ ฉันพร้อมที่จะอยู่ในฐานะคนร่ำรวย มั่นคง มั่งคั่ง และมีความรักที่สมบูรณ์ ให้คุณรู้สึกดี รู้สึกสบาย ผ่อนคลายตั้งแต่หัวจรดเท้า ให้คุณผ่อนคลายในระดับลึก ลึกลงไป เอาความรู้สึกดีๆนี้ เข้าไปชโลม ให้ทั่วร่างกายและจิตใจของคุณ คุณรู้สึกสบายผ่อนคลาย ฉันมีความรักที่อบอุ่น และความรักนี้ก็มาพร้อมกับความมั่นคงมั่งคั่งทางด้านการงานและการเงิน ฉันเชื่อว่าจักรวาลกำลังวางแผนที่จะนำเอาความมั่นคงมั่งคั่งทางการเงินมาให้ฉัน ฉันรู้สึกขอบคุณสิ่งที่ดีๆและคนที่ดีๆที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเป็นลูกรักของจักรวาล ฉันรู้สึกขอบคุณจักรวาลที่ได้นำสิ่งดีๆมามอบให้ฉันทุกๆวัน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับพรมากมายในชีวิตของฉัน รวมถึงความรักที่สมบูรณ์และมั่นคงมั่งคั่งในชีวิต จิตใจของฉันเต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปีติในความสำเร็จในชีวิตของฉัน หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ ให้คุณดึงเอาความรักที่สมบูรณ์เข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการ จิตใต้สำนึกของคุณจะนำเอามันออกมาให้คุณได้ใช้โดยอัตโนมัติ ฉันมีความรักที่สมบูรณ์ และการเงินที่มั่นคงมั่งคั่งอย่างสมบูรณ์ด้วยเช่นกัน ความมั่นคงมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรือง และความรักที่อบอุ่น เป็นสิ่งที่ฉันคู่ควร ฉันดึงดูดความโชคดี ฉันคู่ควรกับการมีสุขภาพที่แข็งแรง ที่มาพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์ทางด้านความรัก และการงานการเงิน ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับความอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน และอิสรภาพที่ฉันได้รับ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบด้าน และดึงดูดความรักแท้เข้ามาในชีวิต ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบด้าน และดึงดูดรักแท้เข้ามาในชีวิต ฉันเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมด้วยเช่นกัน ยิ่งฉันมอบความจริงใจให้กับผู้อื่นมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งได้รับความจริงใจจากผู้อื่น มากขึ้น และมากขึ้นเท่านั้น ฉันรู้สึกสบายใจ และมั่นใจในความสามารถ ในการจัดการ และเพิ่มพูนความมั่นคงมั่งคั่งของฉัน ความอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน และความรัก มันเป็นธรรมชาติของการดำรงอยู่สำหรับฉัน การกระทำและความตั้งใจของฉัน มันสอดคล้องกับเป้าหมายทางด้านความรักของฉัน ฉันเชื่อว่าจักรวาลจะนำฉันไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และความรักที่อบอุ่น อย่างน่าอัศจรรย์ ฉันมีความรักที่อบอุ่นอย่างสมบูรณ์ ในแบบที่ฉันต้องการ ฉันดึงดูดความรักและความโชคดี ในทุกๆด้านของชีวิต หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆผ่อนคลายสบาย ให้คุณรู้สึกดีรู้สึกสบายผ่อนคลาย ตอนนี้นะคะ จิตใต้สำนึกของคุณ เก็บข้อมูลทั้งหมดนี้ไว้ ให้คุณแต่เพียงผู้เดียว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณต้องการ จิตใต้สำนึกของคุณ จะนำเอามันออกมาให้คุณได้ใช้ โดยอัตโนมัติ ให้คุณรู้สึกสบายผ่อนคลาย หลับสบายหลับลึก คุณรู้สึกสบายผ่อนคลาย หลับ หลับลึกลงไป หลับสบาย ให้คุณหลับ หลับลึก หลับสบาย ผ่อนคลาย หลับ ผ่อนคลายสบาย หลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์